การมารับน้ำแห่งชีวิตมารับความสดชื่นมารับการชำระล้างจากพระเยซูคริสต์ก็เป็นของฟรีไหมครับ พระเจ้าทรงให้ น้ำแห่งชีวิตได้เป็นของฟรี มีน้ำบริษัทหนึ่งนะครับเป็นน้ำดื่มที่ราคาแพงที่สุดในโลก นะครับน้ำดื่มชนิดนี้ชื่อว่าน้ำดื่ม 420 Volcanic เป็นน้ำดื่มที่ขุดจากใต้ ภูเขาไฟ สะอาดมากแล้วก็ดูดขึ้นมาแล้วก็ใส่ขวดเลยราคาถูกมากเพียงลิตรละ 3,150 บาท พี่น้องสามารถซื้อได้หลังจากการประชุมเลิก <laughs> อยู่กันหน้าห้องล้อเล่นนะครับน้ำดื่มที่บริสุทธิ์ความบริสุทธิ์จึงมีค่าจริงๆเราต้องหวงแหนความบริสุทธิ์ไหมครับ
Amen.
สุภาพสตรีต้องหวงแหนความบริสุทธิ์ไหมครับ สุภาพบุรุษต้องหวงแหนไหมครับ
Amen.
ถ้าผู้หญิงมานั่งใกล้อย่ามานั่งใกล้ผมนะครับ ผมก็ต้องการรักษาพรหมจรรย์อะไรเงี้ยนะอะไรทำนองนั้นนะฮะ ผู้หญิงว่าใครจะไปนั่งใกล้เธอเป็นต้นนะในคริสตจักรเรานั้นจึงต้องการวางตัวในชีวิตวัยรุ่นอย่างถูกต้องไหมครับเราไม่มีความสัมพันธ์ทางเพศกันก่อนแต่งงานเรารักษาพรหมจรรย์รักษาชีวิตเพื่อเราสามารถจะมีชีวิตคู่ที่มีความสมบูรณ์แบบเราจึงตั้งใจทำทุกอย่างอย่างถูกต้องสุดความสามารถ นะฮะ ความบริสุทธิ์มีความสำคัญจริงๆเมื่อหาพระเจ้านั้นพระเจ้าทรงให้น้ำแห่งชีวิตและจะไม่กระหายอีกนี่เป็นเหตุให้ทำไมคนทั่วโลกจึงมาพบพระเยซูคริสต์เพราะมาพบแล้วเขาไม่กระหายอีกในยอห์นบทที่4ข้อ13บอกว่าทุกคนที่ดื่มน้ำนี้จะกระหายอีกก็คือเป็นน้ำจากบ่อในสมัยนั้นแต่ได้บอกต่อไปในข้อ4บอกว่าแต่ผู้ที่ดื่มน้ำซึ่งเราได้ให้แก่เขานั้นจะไม่กระหายอีก อ่านด้วยกันสิครับน้ำซึ่งเรา
ให้เขานั้น
ให้เขานั้นจะบังเกิดเป็นบ่อน้ำพุในตัวพุ่งขึ้นถึงชีวิตนิรันดร์
จะบังเกิดเป็นน้ำ
นะพระเจ้าทรงชำระเรานะครับเกี่ยวข้องอย่างไรกับน้ำแห่งชีวิตกับชีวิตนิรันดร์พระเจ้าทรงโปรด มาชำระเรา พระเจ้าเอาน้ำโลหิตพระองค์มาชำระเราให้สะอาดบริสุทธิ์จนหมดบาป น้ำอันนี้จึงมีผลถึงชีวิตนิรันดร์ทำให้เราไม่ต้องรับโทษจากกรรมที่เรากระทำมา การมาเชื่อพระเจ้าจึงสามารถรับการไถ่บาปได้โดยเหตุผลเพราะว่า น้ำโลหิตของพระเยซูนั้นสามารถชำระเราจึงสามารถไปถึงชีวิตนิรันดร์ได้สามารถจะไถ่บาปล้างบาปเราได้เราจึงพ้นกรรมพ้นเวรได้เมื่อเรามาเชื่อพระเยซูเราจึงหมดกรรมหมดเวรไปไหมครับเพราะว่ามีคนรับกรรมแทนเรา มีแพะรับบาปมีแกะรับบาปมีพระเยซูคริสต์รับบาปแทนเราเราจึงหมดบาปไม่ใช่เพราะว่าเราทำดี เราทำดีก็ดีอยู่แต่ทำดีไม่สามารถล้างบาปได้โอเคไหมครับเราไม่สามารถจะทำดีกับเพื่อนคนหนึ่งเพราะเราไปชกเพื่อนอีกคนหนึ่งมา เราไม่สามารถจะไปบริจาคทานให้คนคนหนึ่งเพราะว่าเราไปโกงให้คนคนหนึ่งมาเพราะการบริจาคทานให้คนคนหนึ่งก็เงินนั้นก็ไม่ได้เข้าไปชดใช้คนที่เราโกงมาจึงคนละส่วนกันระหว่างความดีกับความชั่วร้ายและเราจะล้างความบาปที่เรากระทำมาได้อย่างไรเราไม่สามารถมีวิธีการล้างบาปได้เลย เราไม่สามารถกลับไปเมื่อวานนี้เพื่อแก้ไขว่าเราไม่น่าพูดบางประโยคกับสามีหรือภรรยาเราไปเลย เราไม่สามารถจะแก้ไขได้เลย แต่พระเยซูพระเจ้าทรงบอกพระเจ้าทรงละความบาปให้แก่เราแล้ว นั่นเองนะครับ ในเมื่อเราสะอาดบริสุทธิ์มากขึ้น เราจะแข็งแรงมากขึ้นเอเมนไหมครับ ในโยบบทที่ 17 บอกว่าคนชอบธรรมยังยึดมั่นอยู่กับทางของเขา และผู้ที่มีมือสะอาดก็จะ แข็งแรงขึ้นเรื่อยๆ พี่น้องอยากเป็นคนที่มีความแข็งแกร่งไหมครับ เป็นคนที่มีความแข็งแกร่ง เป็นคนที่มีจิตใจที่มีน้ำใจนะครับ เป็นคนที่สามารถคุมตัวเองในการอ่านหนังสือได้ พี่น้องลองเริ่มต้นชีวิตให้บริสุทธิ์สิครับ ถ้าท่านไม่มีความเคืองแค้นโกรธใครแล้วเนี่ย ชีวิตเราจะแข็งแรงมาก นะครับ ทางการแพทย์ได้บอกว่ากระบวนการที่คนเหล่านั้นมีความเครียดแค้นเนี่ย บางครั้งอาจจะเป็นสาเหตุของโรคมะเร็งก็ได้ ที่มีความแค้นอยู่ในจิตใจของเรานั่นเองนะครับ นั่นคือประการแรกคือ clean ก็คือวันสงกรานต์เราจะเป็นวันที่ชำระชีวิตให้สะอาด ประการที่2คือตัว L ก็คือ love เป็นวันที่เราจะนอกจากชำระชีวิตให้สะอาด เราจะพึ่งพาความรัก เป็นวันแห่งการแสดงความรักเห็นไหมครับ วันแห่งการแสดงความรักความกตัญญูรู้คุณ โอ้โห น้องยกมือหน่อยสิครับ แสดงความรัก โอ้โห นะฮะ ภาษาญี่ปุ่นว่าไง เอ้ย ภาษาเกาหลีว่าไงนะ ซาลางเฮโย นะ แถวนี้เขาเก่งภาษาญี่ปุ่นนะครับ หน้าตาเหมือนมากเลย เอ้ย ภาษาเกาหลี <laughs> สับสนนะครับ ตัว L คือ love นะครับ วันแห่งการแสดงความรัก ชาวล้านนานั้นให้ความสำคัญกับปีใหม่เมืองมากๆ เพราะว่าเป็นวันที่เราจะแสดงความรักกับพี่น้องหมู่คณะนะครับ คนก็จะเดินทางกลับนะครับ รถแถวหมอชิดแถวอาเขตก็จะแน่นไปหมด เพราะว่าคนก็พยายามเดินทางกลับไปในที่ที่เป็นบ้านของตนเองนะครับ ดังนั้น เราเองก็บางคนก็จะกลับบ้านนะครับ ในห้องนี้มีใครไหมครับ ที่สงกรานต์นี้จะกลับบ้านไปหาพ่อหาแม่มีไหมครับ โอเค โอ้ นะ เราคิดถึงพ่อแม่ดีมากเลยนะครับ เป็นวันที่ เราควรจะไปเพื่อแสดงความรักไหมครับ ไปเพื่อพูดบางประโยค ไปเพื่อเอาของไปให้ เราไม่ควรไปบ้านเพียงแค่ไปกินเท่านั้น หรือไปฉลองเท่านั้นนะครับ หรือบางคนก็ไปเรียกว่าเมาหัวราน้ำ ผมก็งงว่าทำไมคนเมาต้องเอาหัวไปราน้ำด้วยนะครับ เพราะนั้นเราจะเป็นวันที่เราจะไปกลับบ้านเราเพื่อไปบอกขอบคุณคุณพ่อคุณแม่เราที่เลี้ยงดูเรามานะครับ ไปมองตาท่าน แล้วก็บอกท่านว่าเรารักท่านมาก เราขอบคุณท่านที่ดูแลเรามาสิ่งใดที่เราได้กระทำล่วงเกินไปขอโทษขออภัยจริงๆ เราจะเป็นลูกที่ดีของท่าน พี่น้องฟังถ้าคุณพ่อคุณแม่ได้ฟังประโยคนี้จากลูกก็เป็นสิ่งที่มีความชื่นใจจริงๆ เราน่าจะถ้าเราทำให้คนอื่นชื่นใจได้มากมาย เราก็น่าจะทำให้พ่อแม่เราชื่นใจบ้างไหมครับ พ่อแม่เราก็เป็นบุคคลเดียวที่ดูแลเราด้วยชีวิตจิตใจ ด้วยหัวจิตหัวใจ ด้วยความ ตั้งใจแล้วก็บางครั้งก็ บางคนก็ยังบอกว่าถ้าไม่มีเราซะแล้วพ่อแม่เราชีวิตจะดีอาจจะดีกว่านี้อีกมากมาย แต่พ่อแม่เรานั้นจำเป็นที่จะต้องออกแรงมาดูแลเราส่งเสีย เลี้ยงดูเราอย่างดีจนถึงทุกวันนี้นะครับเป็นวันแห่งการแสดงความรัก ให้เกิดขึ้น มีความรักในภาษาต่างๆเยอะแยะนะครับ ผมหามาภาษาหนึ่งก็อ่านจะไม่ออกอยู่แล้วนะก็บอกว่า นะ ข้าชมสลอละเนีย ข้าชมสลอละเนีย อีกอันหนึ่งคือเชอแตมเชอแตมภาษาอะไรครับ ฝรั่งเศสโอ้โหพี่น้องรู้ภาษาฝรั่งเศสด้วยนะ อีกคำหนึ่งคือบอกว่าฉันรักคุณเนี่ยนะครับก็คือแองเอียวแอม แองเอียวแอมภาษาเวียดนามนะครับหรือภาษาม้งเรียกว่า กูเนียวก่อ โอเคช่างมันไร้สาระนะไร้สาระนะโอเคแต่แสดงความรักนะครับพระคัมภีร์ได้พูดถึงความรักถึง530ครั้ง แปลว่าอะไรครับแปลว่าพระเจ้าบอกรัก นะครับพระเจ้าบอกรักครูโอเนี่ย530ครั้งโอ้โหคิดดูแล้วกันนะเรารักเจ้าเราอยากจะดูแลเจ้า เราอยากจะช่วยเหลือโออยากจะให้โอเรียนจบให้ได้ อยากจะให้โอสอบผ่านอะไรเงี้ยคือบอกรักอยู่นั่นแหละพระเจ้าทรงบอกรักกับเรา530ครั้ง เป็นการบอกรักที่มากที่สุดละมั้งครับที่ใครคนใดคนหนึ่งที่จะบอกรักได้เพราะนั้นถ้าเราไม่มั่นใจในความรักของพระเจ้าก็คงน่าเสียดายจริงๆพระเจ้าทรงสำแดงความรักอย่างชัดเจนที่สุดก็คือทางพระเยซูคริสต์ใช่ไหมครับพระเยซูคริสต์เป็นบุคคลที่เกิดขึ้นจริงในประวัติศาสตร์ประมาณเกือบ 2,000 ปีที่แล้วที่รักมนุษย์จนยอมวายพระชนม์ไว้เองเพื่อไถ่บาปเรา นะครับ และพระเยซูทรงบอกให้เรารัก คนสองคนก็คือหนึ่งคือรักพระเจ้าสองก็คือรักผู้คน ความรักแสดงออกอย่างชัดเจน ในเวลา กับคนที่เราเกลียดเอเมนไหมครับ ถ้าเราแสดงออกความรักกับคนที่น่ารักนั่นก็เป็นเรื่องปกตินะครับคนที่น่ารักคนที่ช่วยเหลือเราคนที่ดูดีคนที่มารยาทดี คนที่ ไม่มีกลิ่นปาก คนที่ นะฮะอะไรต่อ คนที่ทรงผมนั้น ไม่ได้เอาไว้เลี้ยงนกนะครับคนที่แต่งตัวถูกบุคลิกลักษณะเราก็รู้สึกว่าเป็นคนที่น่ารัก ใช่ไหมครับน้องก้องมาร้องเพลงโอ้โหหน้าตาใสมากผมทำให้ผมนึกถึงสมัยผมหนุ่มๆนะครับ ก็เป็นคนน่ารักดูแล้วก็น่ารักอย่างนี้ไม่เรียกว่าเรามีความรัก เพราะเป็นเรื่อง make sense เป็นเรื่องปกติ common sense นะครับเราก็คงจะรู้สึกดีกับคนที่ดีอยู่แล้วแต่ความรักวัดที่ตอนที่เราเจอคนที่กระทำสิ่งที่ไม่ดีกับเราใช่ไหม เราสามารถรักเขาได้ไหม อย่างเงี้ยเรียกว่าเรามีความรัก เราจึงรู้เลยว่าเราไม่ได้มีความรัก มนุษย์จึงไม่ได้มีความรักนะครับ ในโลกนี้บอกว่าอนาคตจะขาดแคลนอาหาร แต่สิ่งที่ขาดแคลนกว่าอนาคตก็คือขาดแคลนความรัก เราจึงไม่สามารถผลิตความรักได้ สิ่งที่เรามีอยู่ที่เราคิดว่าเรารักคนอื่นนั้น อาจจะไม่ใช่ก็ได้ ตอนแรกผมคิดว่าผมนั้นก็คงไม่ได้มีความเกลียดชังอะไร แต่มานั่งนึกดูนั้น ผมก็จะรู้สึกดีกับคนที่ดีกับผมเท่านั้นเอง อันนี้ไม่เรียกว่าผมมีความรัก เรียกว่าผมตอบสนองความรักของคนที่เขาให้เรามา แต่ผมมารู้ตัวมากขึ้นว่าจริงๆผมไม่ได้มีความรักอะไรกับใครเลย ผมรักตัวเองมากเลย แล้วผมก็ไม่ได้แคร์ใครเท่าไหร่ ผมเพียงแต่ว่าตอบสนองอย่างดีกับคนที่เขาดีกับเราเท่านั้นเอง จนถึงจุดหนึ่งรู้ว่าโอ้โหผมไม่ได้มีความรักเท่าไหร่เลย ผมไม่ได้รัก พ่อแม่มากนะ ผมก็รักเพราะท่านดีต่อผม ผมไม่ได้รักเพื่อนฝูงมากนัก ก็สนุกสนานกันเพราะเขาทำให้เราสนุก แท้จริงมนุษย์จึงขาดความรัก